ฉันเคยถามน้องว่าเฮ้ยใครไลฟ์สดที่สูงที่สุดในประเทศไทยวะเขาบอกมีคนหนึ่งไลฟ์ขายในกตีโอมั้ง22 ล้านเราจะเอา24 ล้านทุกคน เป็นไปไม่ได้แม่มันทำไม่ได้เฮ้ย everything can do
เมื่อ 2 เดือนที่แล้วเนี่ยมีไลฟ์สดอันนึงที่ได้ไลฟ์สดเดียวใน24 ล้านเนี่ย ข่าวว่าเมย์เนี่ยเป็นคนหนึ่งในคนที่วางแผนให้เกิดไลฟ์สดประวัติศาสตร์ครั้งนี้พอเล่าได้ไหมว่าตอนนั้นวางแผนยังไงมีกลยุทธ์ยังไงถึงทำให้เราสามารถไลฟ์เดียวได้ถึง24 ล้าน
เรื่องนี้เกิดขึ้นจากทีมเวิร์ก มัน angle ที่ครบทุกองค์ประกอบโอเค เป้าตอนนั้นฉันเคยถามน้องว่าเฮ้ยใครไลฟ์สดที่สูงที่สุดในประเทศไทยวะเขาบอกมีคนหนึ่งไลฟ์ขายในกตีโอมั้ง22 ล้านเราจะเอา24 ล้านทุกคนทุกคนแบบเป็นไปไม่ได้แม่มันทำไม่ได้เฮ้ย everything can do เราต้องมา try กันดูแล้วน้องสวงน้องพระพิมพ์เขาก็เป็นคนที่เก่งและไลฟ์สดมาแล้วเขาเคยทำสถิติได้10 ล้านน้องทำคนเดียวน้องยังได้10 ล้านเลยแล้วถ้าเรารวมตัวกันล่ะ24 ล้านก็ต้องได้สิ24มาจากอะไร2024แล้วมันเยอะกว่า22เป้าของเราคือต้องได้24แล้วพอเราต้องได้24แล้วถ้ามันไม่ได้เราก็มีแผนสำรองเหมือนที่ฉันบอกใช่ไหมว่าฉันจะมี upside down side โอเคงั้นเราลองซิเผื่อมันได้สัก10 ล้านเผื่อมันได้5 ล้านเราก็ทำแต่ kick off ของเราเลยได้24อ่ะเราทำยังไงให้มันได้24เราก็มาวางกลยุทธ์กันเลยว่าโอเคเป้าของเราคือ24พอ24ปุ๊บด้วย angle ที่มันครบมีน้องพับพิมพ์มีพี่สงกรานต์มีพี่โซชาเนาะแล้วมีทีมโอ้โหแกมนุษย์หลังกล้องเป็นร้อยชีวิต เราทำการโปรโมทก่อน1 ถึง 2 เดือนในแคมเปญนี้วาง funnel ให้ครบทุกอย่างตั้งแต่การไลฟ์ตั้งแต่การโปรโมทก่อนตั้งแต่สินค้าที่จะขยี้ให้คนอยากกินอยากใช้อยากได้ตั้งแต่แคมเปญแจกที่เอามาสนับสนุนกระตุ้นให้คนอยากเข้ามากดในวันนั้นตั้งแต่แบบ สร้างนี้ให้เขารู้สึกว่าต้องมาต้องมาต้องมาฉันต้องเป็นหนึ่งในคนที่ได้จอยใน moment นั้นรู้สึก2 นาทีแรกอะแก14 ล้านฉันยังงงเลยมันผิดหรือเปล่ามันอะไรหรือเปล่าฉันยังงงมันช็อกทุกคนก็คืองงได้จริงเหรอวะแล้วพอไปอีกทีมันได้24 ล้านจริง แม่พอได้24 ล้านพอค่ะจบไม่เอาเยอะกว่านี้แล้วฉันจะเอา24ฉันก็พูดกับน้องจริงนะว่าถ้าเกิน24ก็ไม่เอาแล้วพวกเราตั้งเป้าไว้ที่24ก็ได้ก็ถึงพอมันถึงก็ปิดไลฟ์ซึ่งก็แบบเกินคาดแล้วก็เป้าเราตั้งไว้ให้ challenge อะเราจริงๆลึกๆในใจก็ไม่คิดว่าจะได้นะแต่อยากได้ตัวเลขดีแล้วพออยู่กับปี24ด้วยแล้วก็เอ้ยเขาเคยทำ22เราต้องมากกว่าเป็น24มันก็มีที่มาที่ไปของมันแล้วก็ทีมต้องบอกว่าสุดยอดน้องสวงพี่สงกรานต์คือสุดยอดน้องไมค์หรือทุกคนคือ support พี่เกรซอย่างเงี้ยก็คือเราเตรียมพร้อมก็คือขณะที่ไลฟ์อยู่ตัดคลิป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 ปล่อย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 ขณะที่กำลังไว้อยู่ปล่อยปล่อยปล่อยในทุกแพลตฟอร์มอะไรเงี้ยแล้วก็แบบส่งกระจายกระจายกระจายอะไรเงี้ยเพื่อให้มันแบบต้องได้ก็เพราะฉะนั้นอะวิธีการไปถึงมันไม่ได้ง่ายค่ะหลังบ้านทำงานกันหนักมากเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่เราเป็น